สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะงั้นก็คือกิจกรรมอะไรคะพี่อ้อม
กิจกรรมการประดิษฐ์หน้ากากรูปสัตว์ค่ะ
ค่ะและวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีดังนี้ค่ะหนึ่งกาวสองหน้าค่ะ
กระดาษสีค่ะ
ตะเกียบค่ะ
กรรไกรค่ะ
แล็กซีนค่ะ
คัตเตอร์ค่ะ
สีค่ะ
ดินสอค่ะ แล้วก็ยางลบค่ะ
และนี่นะคะก็คือตัวอย่างนะคะที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
เรามาเริ่มการประดิษฐ์หน้ากากรูปสัตว์กันเลยนะคะ
ค่ะโดยตัวอย่างนะคะที่เราจะใช้ในการประดิษฐ์วันนี้นะคะก็คือ รูปร่างโครงหน้าของสุนัขนั่นเองค่ะเริ่มกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ดินสอวาดโครงหน้าของสุนัขค่ะ เมื่อเราวาดโครงหน้าเสร็จแล้ว เราจะใช้กรรไกรตัดตามโครงร่างที่เราวาดไว้ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือกระดาษที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ จากนั้นเราจะเอามาติดกันนะคะ โดยใช้กาวสองหน้าติดนะคะ
ต่อมานะคะ เราจะวาดดวงตาของสุนัข โดยใช้ม้วนของแล็กซีนวาดนะคะ เราจะใช้สีดำวาดในส่วนของจมูกและปากของสุนัขค่ะ จากนั้นเราจะใช้คัตเตอร์กรีดในส่วนของดวงตาที่เราวาดไว้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใช้แล็กซีนติดตะเกียบให้เข้ากับด้านหลังของหน้ากากค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือหน้ากากรูปสัตว์ของเรานะคะถ้าเด็กๆอยากทำนะคะสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมการประดิษฐ์วันนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ